ว่าที่คุณพ่อป้ายแดงใหม่ๆสดๆร้อน
ครับ ป้ายแดงเลยครับ
นานไหมคะกว่าจะได้ครั้งนี้
คือ อย่างที่เราแบบสัมภาษณ์กันหลายรอบนะ
อ่า
ว่าแบบว่าเมื่อไหร่จะมีเมื่อไหร่จะได้แล้วก็พยายามมีทั้งธรรมชาติทั้ง ทุกวิธีละก็ยังไม่ได้จนรอบนี้ก็ พยายามไม่หวังมาก
อืม
ก็ทำเหมือนเดิม ก็คือทำกิฟต์อย่างที่เขาบอกเนี่ยแหละ
อ๋อ
แล้วก็พอฝังตัวอ่อนเข้าไปก็รอบนี้ติดละ
เออ
ติดเรียบร้อย
นับช่วงเวลาได้ไหมพี่ฟลุคว่ามันติดกี่สัปดาห์
อ๋อก็คือหลังจากใส่ตัวอ่อนจริงๆอ่ะแค่14วันก็รู้ผลละ
อืม
แต่ไอ้ก่อนใส่เนี่ยมันต้องบำรุงไข่ไงเพราะว่าลูกที่
อ่าฮะ
เพิ่งเริ่มโตมาเนี่ยเขาจะไม่ได้ทานอาหารจากคุณแม่เขาจะทานอาหารจากไข่
อืม อืม
คุณหมอก็เลยแนะนำว่าคุณต้องบำรุงไข่เยอะๆคือแฟนนี่ก็อัดไข่วันละ2ฟองอะโวคาโดของแบบบีทรูทของดีๆอย่างเงี้ย
อืม เออ
ส่วนตัวผมก็คือไปบำรุงสเปิร์มเอาให้แบบแข็งแรงเอาแบบกินน้ำมะเขือเทศอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไม่ชอบหรอกแต่ว่าเราก็
เออ เออ ก็ต้องทำ
ทำเพื่อให้ได้ตัวอ่อนที่แบบดีที่สุด
เอออันนี้ทั้งหมด
ตอนแรกที่ตรวจแล้วแบบเป็น2 ขีดเงี้ยกรีดกันมากๆเลยไหมคะ
ผมบอกตรงนะ
อืม
ผมงง ผมก็ดีใจแต่ว่าผมก็ไม่เชื่อไง
เออ
ผมก็ยังไม่เชื่อว่ามันจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ คือคุณเปิ้ลก็บอกว่าเธอไม่ดีใจเหรอวะ
อืม
เธอมีลูกแล้วนะเธอจะเป็นพ่อคนนั้นไม่ดีใจเหรอวะผมบอก เออก็ดีใจแต่มันยังไม่เชื่อตัวเองฮะ
เออ
คุณเปิ้ลก็เลยตรวจ วันที่6หลังใส่ตัวนะวันที่ 7วันที่8วันที่9วันที่จนแบบตรวจมาเป็น10อันอะ
อืม อืม
ส่วนเราค่อนข้างมั่นใจว่า
ใจ
มีละชัวร์ละแล้วก็ชัวร์ยิ่งกว่าคือไปตรวจเลือดมาเมื่อวานซืน
เออ เออเป็นยังไงบ้างคะ
พอไปตรวจเลือดมาก็เห็นฮอร์โมนเห็นอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าตั้งครรภ์แล้วกี่
อืม
week อะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เราตั้งแต่วันเริ่มต้นหรือมันกี่ใช้เวลากี่ปีครับพี่ฟลุคกว่าจะแบบได้ลูกคนแรก
ก็ประมาณปีหนึ่งฮะ
อืม
ก็คือเราหลังแต่งเราก็หลังแต่งเราเว้นมาประมาณสักประมาณ 4-5 เดือน
อ่า
แล้วก็เริ่มธรรมชาติ
อ่าฮะ
หลังแต่งเนี่ยปี60ปลายปี60ก็ประมาณ5เดือนธรรมชาติก็ปีหนึ่งละ
อืม เออ
ถึงเวลาเนี้ยปีหนึ่งพอดีที่พยายามมาใช่ครับ
กี่ล้าน
ไม่ถึงล้านหรอกมันค่อยๆไปครับ
เออ อืม
ค่อยๆไปครั้งแรกไม่สำเร็จก็ตรวจครรภ์อะไรไปมันก็ค่อยๆมีค่าใช้จ่ายมันไม่ใช่ว่า คนทำก็บอกฝากบอกผ่านคุณพ่อคุณแม่ที่แบบอยากมีลูกครับบางคนไปกลัวค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ทำเท่าที่เรามีครับก็คือลองพยายามไปปรึกษาหมอเขาไม่ได้เก็บก้อนเดียวเขาก็ค่อยๆเก็บ
อืม
เก็บตัวอ่อนก็ก้อนนึงอะไรเงี้ยเก็บสเปิร์มก็ก้อนนึงมันค่อยๆไปครับมันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรขนาดนั้นนะ
อันนี้กิฟนี้กี่ครั้งครับพี่ฟลุคที่ทำ
ตอนนี้อายุ
2 ครั้งครับผม
ครั้งที่สองคือติด
ติดเลย
ติดแล้วใช่
ตอนนี้ถ้านับแล้วอายุครรภ์เท่าไหร่
อายุครรภ์ตอนนี้5 week
5 วีค
5 week ครับผม 5 week
เห็นว่าเห่อะมากทำเสื้อสกรีนพ่อ
แต่เราก็ไม่ได้มี
อืม
แม่อะไรอย่างนี้แล้ว
ทำครับอันนั้นต้องยกความดีชอบให้เมียครับ
เออ
เขาบอกเธอเราทำเสื้อกันไหมเขาก็ทำเสื้อมาแบบมีคุณพ่อ
อืม
คุณพ่อฟลุค
อืม
คุณแม่แอปเปิ้ลแล้วยังมี อีพ่ออีแม่มีภาษาลาวด้วยอะไรเงี้ยผมก็บอกเออทำมาเลย
อ่าฮะ
เพราะว่าเราก็คงจะได้ใส่ได้ตลอดแล้วก็ภรรยาเดี๋ยวท้องก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไอ้เสื้อผ้าแฟชั่นอะไรก็คงไม่ได้ใส่ละ
อืม
ก็คงเอาเสื้อผมไปใส่หรือว่าเอาเป็นเสื้อยืดอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะโอเคครับ
เออ
แสดงว่าเออพอตัวเหมือนกันนะ
ไม่เออเลย ไม่เลย
เสียงสูงเลย
มันดีใจฮะมันแบบว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบ
เออ
พยายามมานานแล้วก็ผมเห็นภรรยาแบบ โหแกผิดหวังมาเยอะอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็คน เวลาทำลูกเนี่ยอยากบอกให้กับผู้ชายทุกคนรู้เลย
อืม
ว่าเราไม่ได้เจ็บอะไรเลย
อ่า
เรา เนี่ยแทบจะไม่มีความทุ่มเทอะไรมากมายเพื่อการทำลูกเลยฮะ
เออ
เราแค่กินของดีๆบำรุงสเปิร์มใช่ไหมกินยากินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ภรรยานี่ทำทุกอย่างแล้วตอนเก็บไข่ตอนอะไรผมเห็นกับตัวผมสงสารไม่อยากให้ติดไวๆไม่อยากให้มีรอบที่3ที่4อย่างเงี้ยอยากให้แบบให้มันติดเลยว่าเพราะว่าไม่อยากให้เขาทรมานนะ
อืม อืม อ่าฮะ
แต่ว่าเราไม่ได้มามองเรื่องเคล็ดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหลายๆคนจะแบบถ้าไม่ถึง 3 เดือนจะยังไม่
ใช่
อืม
ก็มีผู้ใหญ่มาบอกเหมือนกันว่าเรื่องเคล็ดเรื่องอะไรนะอย่างงู้นอย่างนี้นะแต่ว่าส่วนตัวผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องดีๆที่ผมกับภรรยาก็รู้สึกดีมาก
ค่ะ
แล้วรู้สึกอยากจะบอกผู้คนแล้วก็
อืม
ถึงบอกไปแล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นผมก็ต้องยอมรับเพราะว่าอันนี้คือท้องแล้วเนี่ย
อืม
แต่ถ้าเกิดจะมีหลุดมีอะไรก็คือนั่นคือเรื่องของหลุดมันคนละเรื่องกันก็เลยไม่คิดว่า สิ่งถ้าเราจะพูดออกไปแล้วมันจะทำให้ลูกหลุดมันคนละเรื่องกันครับผม
จริงๆแล้วนอกจากวิทยาศาสตร์แล้วเรามีพึ่งทางอื่นบ้างไหมคะเป็นที่พึ่งทางใจของเรา
ไสยศาสตร์แล้วครับ
เออมีไหมมีไหมแต่ขอ
ก็รอ3 เดือนรอ3 เดือนก่อนเนาะพอคุณเปิ้ลขึ้นเครื่องบินได้เนาะ
เออ เออ
ก็มีประมาณ8ที่ครับผม
จริงเหรอ
ใช่ครับ list มา8ที่
โอ้
จนเราลืมว่าเรากลัวเราลืมว่าเราไปบนที่ไหนบ้าง
เออ
ก็เอาไล่มามี
อืม
list มาทิ้งกันไว้ในไลน์ครับมี8ที่มีต่างประเทศ2ที่แล้วก็ในประเทศ
อันนี้จะ หก
เนี่ยเชียงใหม่
เออ
อุดรอย่างเงี้ย
หกที่
ที่ต้องบินใช่
แก้แล้ว
ต้องแก้ครับแบบ
อืม
เราพูดไปแล้วครับ
เออ
มันไม่แก้ไม่ได้ฮะ
ลูกอันนี้เรา เราเตรียมตัวขนาดไหนครับแบบมีห้องมีเสื้อผงเสื้อผ้าเห่อขนาดไหน
ยังครับยังครับก็ทุกคนเตือนมาบอกว่าอย่าเพิ่งซื้ออะไรเลยเพราะว่าสิ่งที่เราซื้อตอนนี้จะไม่ได้ใช้เลย
ยังไม่มี อ่า อ๋อ
บอกว่าโอเคก็งั้นก็เดี๋ยวรอจังหวะเวลาที่ใกล้ๆพอลูกออกมาตอนนี้ยังไม่รู้เพศด้วยซ้ำซื้อมาเตียงเป็นสีฟ้าลูกมาเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย
อืม เออ
หรือซื้อเตียงชมพูมาลูกมาเป็นผู้ชายอย่างเงี้ย
อืม
ผมว่ารอดีกว่าครับก็รอจังหวะที่ว่า ตามช่วงเวลาครับผม
เออ
ตอนนี้เราดูแลขนาดไหนพี่ฟุ๊ก ทำที่เหมือนเขาบอกว่ามันจะต้องดูแลเป็นพิเศษ
อืม
ไอ้วันที่ต้องดูแลพิเศษก็คือ10 วันแรกหลังจากใส่ตัวอ่อนครับผมว่าคุณแม่แม่คงจะรู้ดีแหละบางคนเนี่ย
อืม
พอเราบอกข่าวเรื่องเราท้องปุ๊บเนี่ยคน message มาหาเปิ้ลเยอะมากอ่ะแบบว่าทำที่ไหนยังไงแล้วก็ทุกคนแบบมีความหวังอ่ะเหมือนกับว่าเขาทำมาบางคนใส่ตัวอ่อนครั้งที่5อย่างเงี้ยผมฟังแล้วผมรู้สึกโอ้โห
อืม
สงสารมากเลยเพราะว่า ผมรู้เลยว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงฮะเขาใส่ตัวอ่อนมาครั้งที่5แล้วเขาก็อยากจะโชคดีเหมือนคุณเปิ้ลบ้างสิ่งที่เขาพูดอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็รู้สึกว่าต้องคุณพ่อเนาะคนที่กำลังดูแลภรรยาแบบเนี้ยผมว่า ให้เวลาเขาเต็มที่เลย
อืม
ไม่ต้องถึงขั้นหยุดงานก็ได้แต่ต้องหาคนมาคอยดูแลเขาในช่วงนี้เพราะว่าอย่าปล่อยให้เขาทำอะไรเอง
เออ
ที่มันติดเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเพราะว่าผมไม่ให้เขาเดินเลย
อืม
แต่อย่างเราถึงขั้นแบบเอาข้าวไปให้กินบนเตียง
ไม่ต้องเดินเลย
อืม
ไม่ต้องลงบันไดเลยเพราะว่า
เออ
ถ้าลงบันไดลงได้ไหมเขาบอกลงได้แต่มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ติด นั่งเฉยๆนอนไปเลยผมมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงเลยลุกขึ้นไปฉี่อย่างเดียวพอผมก็บอกเงี้ย
ตอนนี้อนุญาตให้เดินกินข้าวเองได้ยังคะ
ได้แต่ว่า
อืม
ผมก็ยังเสิร์ฟนะตอนเช้าผมก็ยังเสิร์ฟอยู่ผมก็ยังไม่ได้ปล่อยให้เขาแบบ ทำเองอยู่ดี
อืม
ยกเว้นไม่จำเป็นจริงๆคือไม่มีคนอยู่บ้านหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะเดินลงมาเองได้เพราะมันตอนนี้มันผ่านพ้นช่วงที่อันตรายมาแล้วจะติดไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาแบบ happy เลยไหมสามีเอาใจช่วงนี้
ผมเอาใจมาตลอดนะครับ
เออ
แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่า เริ่มเป็นทาสแล้วครับตอนนี้ฮะ
อืม
อะไรก็แบบเธอหยิบให้หน่อยนู่นนี่แต่ผมเข้าใจนะคือผมยินดีที่จะทำให้
เออ
คือเขาอยากจะเอื้อมอะไรเนี่ยคือการเอื้อมก็
อืม
ทำให้เก่งท้องเหมือนกัน
อืม
ผมก็ไม่ให้เขาเอื้อมนะ
เรียกว่าช่วงนี้เป็นสามีที่ spoil ภรรยาเต็มที่
ก็อยากได้อะไรให้เขาเอา
เออ
อยากซื้ออะไรอยากช้อปปิ้งตอนนี้เขาช้อปปิ้งออนไลน์
อ่า
อยากซื้ออะไรก็ ไม่ห้ามซื้อไปเลย
เออกะว่าไม่ให้เครียดไม่ให้อะไรเลย
ไม่อยากให้เครียดเลยตอนนี้เมื่อวานก็
อืม
ผมนอนดึกมากเพราะวานนั่งดูการ์ตูนกับเขา
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบฟังหลายๆคุณแม่หลายๆคนเขาบอกมาว่าต้องแบบดูการ์ตูนนะให้แม่ไม่ต้องเครียดนะขำๆไปอย่างเงี้ยครับดูแต่เรื่องตลกเวลาเราเจออะไรใน
เออ
IG ตลกตัวก็ส่งให้เขาดู
อืม
คือไอ้พวกข่าวอะไรที่แบบว่าบางทีมันซีเรียส
อืมอืม
หรือการเมืองอย่างเงี้ยไม่ต้องให้เขาดูเลยเพราะ
อืม
ใกล้ละการเมืองใช่ไหมไม่ต้องให้เขาดูเลยเพราะว่าเขาก็สนใจนะ
เออ
เขาก็แบบเฮ้ยอยากรู้อย่างนู้นอย่างนี้เพราะว่าเราดูไง
อืม
แต่เราก็พยายามไม่ดูทีวีไม่เปิดทีวีเลย
อืม
ให้เขาดูในโทรศัพท์ที่แบบเรื่องที่มันดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้คุณหมอแนะนำบำรุงอะไรเป็นพิเศษไหมพี่
ภรรยาอย่างเดียวครับก็คือตอนนี้
อืม
อย่างที่บอก3 เดือนแรกมัน เรื่องการกินก็แค่อย่าให้เขาท้องเสียพอ
อืม
คือกินอะไรได้ทุกอย่างแค่อย่าท้องเสียแล้วมันจะเกร็งท้อง
ค่ะ
มันจะ บีบท้องทำให้มีผลกับลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมโอเค
ประมาณนั้น
ขอบคุณค่ะ
พี่ฟลุคขอ
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ